สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเลยที่อยู่ทางบ้านนะคะ ที่กำลังดู Facebook ของชุมพลโลหะกิจนะคะ แปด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  นั่นเองนะอ่ะใครนะคะที่กำลังอยู่หน้าจอของเราตอนนี้วันนี้ก็สวัสดีวันลอยกระทงด้วยนะคะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ให้มาที่หน้าร้านของชุมพลโลหะกิจกันได้เลย เพราะว่าเราจะมีการแจกกระทงน้อยๆนะคะ เป็นกระทงหลงทางหรือเปล่าไม่ทราบ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาไปลอย อยากจะมาลอยที่หน้าร้านเราก็มีอ่างน้ำให้นะคะ ในการลอยตรงนี้ รวมไปถึงใครที่ซื้อสินค้าในร้านของชุมพลแล้วเราจะแจกกระทงกลับบ้านให้ไปเลยคนละหนึ่งอันอ่าไหนใครอยากได้นะคะ ตอนนี้ดูไลฟ์สดอยู่ออกมาทันนะคะ ขับรถออกมาได้เลย รถยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะคะ ก็มีที่จอดรถให้แล้วก็มีบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยแอลกอฮอล์ค่ะ ตรวจอุณหภูมินะคะ นี่บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอน และดิฉันเองก็ได้ทำการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะสองเข็มไม่ต้องกลัวนะคะ ทีมงานทุกคนพี่เซลใส่หน้ากากกันทั้งหมดเลย แล้วก็มีการเว้นระยะห่างด้วยรวมไปถึงค่ะชุมพลโลหะกิจเรามีแจกตลับเมตรด้วยนะคะที่ด้านหน้า นี่ตลับเมตรนะคะนี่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 แจกให้เลยนะคะสำหรับท่านที่มาลงทะเบียนสแกน คิว อาร์ Code ค่ะบริเวณหน้าร้านของเราแค่ลงทะเบียนเท่านั้นเอง ก็จะได้ตลับเมตรแบบนี้ไปเลย กระทงก็ได้ตลับเมตรก็ได้นะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นีออนด้วยนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยๆกันทุกงวดนะ เครื่องมือช่างนะคะ มีทุกแบรนด์เลยค่ะ ที่เป็นแบรนด์ชั้นนำนะคะสำหรับพี่ๆช่างมืออาชีพนั่นเองค่ะ และด้านในนะคะก็จะมีเป็นห้องแอร์นะคะรับรองมีห้องน้ำอะไรเรียบร้อยทุกอย่างเลยนะ เดี๋ยวเรามาลอยกระทงกันที่หน้าร้านแล้วก็มีแจกกระทงให้กลับบ้านไปด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวออนขอพาเดินดูรอบๆนะคะ พาเดินดูรอบๆเลยมาที่PUMPKINก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะแบรนด์ของPUMPKINครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างนะคะ ของเรานำเข้ามาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์นะคะ แล้วก็ power tool ค่ะไขควงก็ไม่ถึงนะคะค้อนนะคะ แล้วก็มีสว่านดอกสว่านต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องพ่นสีนะคะ ที่ฉีดพ่นสีนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์นี่ไขควงนะคะ หัวเปลี่ยนหัวสว่านกรรไกรนะคะ ตัดกิ่งนะคะครีมนะคะ เรามีทั้งหมดเลย แล้วก็ยังมีเครื่องฉีดน้ำนะคะนี่เครื่องฉีดน้ำนะคะอ่ะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาททางด้านนี้นะคะ เอาไว้ทำความสะอาดพื้นบ้านได้ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าพื้นสกปรกจากน้ำมันหรือว่าตะไคร่ต่างๆนะคะ ล้างรถ car care ล้างแอร์นะคะ อยากจะมีอาชีพเป็นช่างแอร์หรือว่าเปิด car care ของตัวเอง ใช้ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทถึง สองร้อย บาทก็ได้ ถ้าเกิดไซส์เล็กเนี่ย ราคาเริ่มต้น สองพัน กว่าบาทเท่านั้น สองพัน สองพันห้าร้อย นะคะ ถูกมากๆเลย แล้วก็เครื่องปั๊มลมนะคะ PUMPKIN ก็มีด้วย ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบ ลิตร ยี่สิบห้า ลิตร แปดสิบ ลิตรนะคะ ราคาหมื่นกว่า แต่เริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สี่ห้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ถูกมากๆเลย รวมไปถึงค่ะ นี่เรามาดูสว่านตัวนี้เลยจุดเด่น
น้องเขาจะปิดแล้ว
สว่านกระแทกสว่านกระแทกสว่านกระแทกแบบไร้สาย ไร้แปรงถ่านนะคะ ยกได้ถือได้นะ ผู้หญิงก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้เองแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซ่อมประตูซ่อมหน้าต่างตรงนี้มีแบตเตอรี่ให้ ประกันให้นะคะ เครื่องเนี่ยสองปี แบตเตอรี่เนี่ยหนึ่งปีนะคะ แล้วก็หัวดอกสว่านตรงนี้เราก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกัน ใครที่แบบว่าสะดวกสบายไม่ต้องลากสายยาวนะ อันนี้ใช้ง่ายมาก ยี่สิบ โวลต์นะคะ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยถอดออกไปใช้กับเครื่องฉีดน้ำก็ได้เช่นเดียวกันนะ มีประโยชน์มากเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นสว่านกระแทกไร้สายไร้แปรงถ่านราคาลดพิเศษด้วยเนาะมีวันนี้นะคะเหลือสี่พันสามร้อยแล้วก็ สี่พันหกร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองนะ จากราคาปกติเนี่ย หกพัน กว่าเลยนะลูกค้าขาเหลือ สี่พันสามร้อย แล้วก็ สี่พันหกร้อย นะ แล้ววันนี้PUMPKIN มีแจกของเยอะมาก เนี่ยคือถ้าเกิดซื้อเกิน สามพัน ปุ๊บแถมให้ไปเลยนี่ค่ะ โฟมนะคะ พี ยู โฟมนะ ใช้ในการซ่อมแซมนะคะ แล้วก็อุดรูรั่วต่างๆไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้อะไรต่างๆ คือใช้ประโยชน์ดีมาก แถมขวดนี้ให้ไปเลยนะถ้าซื้อ สามพัน เพราะฉะนั้นคุณพี่ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ มีคำถามอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้เลย หรือถ้าเกิดอยากจะขับรถมาที่ชุมพลโลหะกิจวันนี้ ขับออกมาได้เลย เราอยู่กันถึงประมาณ ห้าโมงเย็น หกโมงเย็นเลยนะสำหรับพี่เซลล์นะคะ แล้ววันนี้ดิฉันก็ใส่ชุดชายทีมอเจ้าด้วยที่รอในการถ่ายรูปกับลูกค้าอยู่นะคะเมื่อเช้าก็มีคนถ่ายรูปกันหลายท่านแล้วนะ ต่อไปนะคะ ให้ให้ให้หันไปทางเลื่อยนิดหนึ่งเลื่อยตรงนี้นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเลื่อยอ่าเลื่อยนะเห็นไหมตัดไม้ได้นะคะ เลื่อยไฟฟ้าของเรา ราคาพิเศษนะคะ คือลดจาก หกพัน เหลือ สามพันเก้าร้อย อ่านี่นี่นี่เลื่อยตัวนี้ เหลือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแถมนะคะเป็นหน้ากาก safety ให้ไปเลยอีกหนึ่งอัน อ่าแถมเยอะมากแถมหน้ากาก safety ด้วย แล้วขอขอขายเครื่องเชื่อมนิดนึง เครื่องเชื่อม เครื่องเชื่อม หนึ่งร้อยสี่สิบ แอมป์ หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ สองร้อย แอมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทอันนี้ สองพัน กว่า สามพัน กว่า สี่พัน กว่า แล้วจะมีระบบ เอ ไอ ด้วย สีส้มมีระบบ เอ ไอ นะคะป้อนข้อมูลใช้งานง่ายมาก เชื่อมเหล็ก เชื่อมสแตนเลสนะ แล้วถือง่ายมากไม่หนักนะคะลูกค้า พกพาได้สะดวกด้วยนะ จากแบรนด์PUMPKIN นะจ๊ะ อ่ะ ใครอยากได้เครื่องเชื่อมก็มาดูกันได้ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ลูกบล็อกนะคะรวมไปถึงสว่านเครื่องเจียมือ แปดร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง สว่านโรตารี่เจาะได้ สาม ระบบเลย เจาะเหล็กเจาะปูนนะคะ เจาะใจไม่ได้นะคะ เจาะเหล็กเจาะปูนเจาะไม้ได้สำหรับสว่านของเราค่ะ โอเค สินค้าของPUMPKIN นะลดราคาพิเศษอย่าลืมของแถม แถม พี ยู โฟมด้วย แล้วก็มีแถมหน้ากาก safety ด้วยนะ แล้วก็มีแถมแผ่นตัดหินอ่อนด้วย คือแถมเยอะมากนะคะ วันนี้งานมีถึงแค่วันที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นนะคะ ให้รีบมาที่ชุมพลโลหะกิจเลยรามอินทรามีที่จอดรถนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูแบรนด์อื่นกันบ้าง จริงๆ Pumpkin นี่ก็มีประกันให้หนึ่งปีถึงสองปีเลยนะ อันนี้เป็นแบรนด์ของซินซาโน่นะคะซินซาโน่เนี่ยเขาก็จะมีเครื่องฉีดน้ำนะคะไม่แพงเนาะหน้ากาก safety นะคะรวมไปถึงเครื่องเชื่อมในสไตล์ต่างๆของแบรนด์ซินซาโน่ด้วยนะ ใครชอบแบรนด์นี้ก็มาซื้อกันได้ แล้วก็ยังมีในส่วนของนี่เลยแบรนด์ซูโม่อินดัสเทรียลนะคะเขามีเครื่องเชื่อมราคาเริ่มต้นแค่ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย เก้าพันแปดร้อย เท่านั้นเอง เครื่องเชื่อมของเขาก็คือพกพาได้เช่นเดียวกันนะคะ ไม่หนักเนาะ แล้วก็มีสว่านโรตารี่สว่านกระแทกเครื่องเลื่อย อุ้ยเครื่องเจียร์เก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เองถูกมากเครื่องเจียร์มือ นะคะ แล้วก็มีเครื่องปั๊มลมด้วยสำหรับแบรนด์ของซูโม่นั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้เราเดินผ่านๆก็จะเป็นอุปกรณ์ก่อสร้างของทางของทางชุมพลเองนะคะ ก็จะมีเครื่องผสมปูนนะคะต่างๆมากมายเนาะ อันนี้เป็นของชุมพลเองนะในโซนกลาง นะคะ ต่อมาเราก็จะมาถึงแบรนด์ของอิงโก้กันบ้าง อ่า นี่สีเหลืองเลยแบรนด์ของอิงโก้นะคะ จุดเด่นของเขาเลยจะมีเครื่องกวนสีนะคะ ตัวนี้เครื่องกวนสีเนี่ยใช้ในการผสมสีเวลาที่เราเนี่ยต้องการจะผสมสีก่อนที่เราจะทาสีในงานก่อสร้างนั่นเองนะคะสำหรับแบรนด์อิงโก้ค่ะอันนี้ตัวนี้เท่าไหร่นะคุณพี่ติ๊กติ๊กราคาให้ดิฉันดูหน่อย
นี่นะครับ ได้ครับผม
สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับเครื่องกวนสีค่ะ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างนะคะ คือเป็นเครื่องที่ใช้ในการขัดกำแพงก่อนที่เราจะลงสีค่ะ เราใช้ควบคู่กับกระดาษทรายได้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่
นี่สี่พันกับอีกเก้าร้อยบาทครับ
สี่พันกับอีกเก้าร้อยบาทนะคะ เราต้องมีการเตรียมกำแพงหรือว่าที่ต่างๆที่เราต้องการจะทาสีนะคะ อิงโก้ก็เด่นมากเลยสำหรับตัวนี้ แล้วก็อันนี้เห็นที่เขาถืออยู่เลื่อยอะไรคะคุณพี่เลื่อยไฟฟ้า
เรื่อยตัดใจครับ
ตัดใจอุ้ยลูกค้า
ไม่ได้นะตัดใจไม่ได้
ตัดใจไม่ได้ยังไม่ move on เลย ยังอยู่อิงโก้อยู่นะคะ
อ่า ตัดไม้ครับเป็นงานไม้
ใส่สบายนี่สีเดียวกับแบรนด์เลยอ่ะอันนี้ราคายังไงบ้างคะ
อันนี้ก็ราคาโปรนะครับอ่าลดพิเศษอันนี้อยู่ที่หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทลดมาจากเท่าไหร่คะ
อันนี้ลดมาจากแปดพันครับผม
ลดมาจาก แปดพันเหลือ หกพันหนึ่งร้อย เท่านั้นสำหรับเลื่อยนะคะ ก็คือถือง่ายๆ
ใช่ครับ
ไม่หนักมากใช้ได้เลยอ่ะไหนลองลองลอง
ใช้ได้เลยครับผมนี่ใช้ได้เลย
เอออย่าหันมาทางนี้ฉันกลัวนะคะ
ก็หันหันมาทางนี้ครับผม
เหมือนเหมือนแบบว่าซอมบี้เลย อ่า
ครับเราเลื่อยเลื่อยกิ่งไม้ได้
กิ่งไม้ได้เออ
อ่า
คุณพ่อคุณแม่ดิฉันชอบตัด
ต้นไม้ได้ ต้นไม้ได้อ่า
ต้นไม้กิ่งไม้เนี่ยสะดวกสบายมากๆ ไม่ต้องใช้กรรไกรให้เมื่อยมือนะคะ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะแล้วก็จะมีพวกสวงสว่านเนาะแล้วเครื่องเป่าลมนะคะเยอะแยะมากมายเลยก็มีเซ็ตสว่านโรตารี่สว่านกระแทกด้วยนะคะ ก็มีประกันให้เนาะนี่
สองปีครับผม
นี่เครื่องมือคุณภาพของอิงโก้ค่ะ Power Tool ประกันให้สองปีด้วยกันนะคะ ที่ชุมพลค่ะ โอเคเรามาแบรนด์ถัดไปกันเลย มาคิต้าเครื่องตัดหญ้าใหญ่มากนะคะ ราคาแค่ สี่พันเก้าร้อย นี่เมื่อกี้เขาใช้เลื่อยตัดต้นไม้ อันนี้ตัดหญ้าไปเลยนะคะ คือแบบว่าใหญ่มากดิฉันก็ใช้ได้นะ อันนี้คือเราบังคับเองได้ เราบังคับเองได้ไม่ยากนะคะ อันนี้เครื่องอะไรคะ ไฟฉายสนาม เอาไว้ใช้เวลาที่เราไป ไปไหนคะ ไปแค มป์
ที่ลอง
ทำงานนอกสถานที่อะอย่างดิฉันเนี่ยไปกองถ่ายบ่อยนะถ่ายหนังถ่ายละครเขาก็จะใช้ไฟแบบนี้เนาะในการแบบดูของเก็บของแล้วก็ไปออกแคมป์ยิ่งช่วงนี้โอ้ไปกาญจนบุรีไปอะไรกันบ่อยนะ ลูกค้าไปแบบว่าตั้งแคมป์กันต้องมีไฟแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้แสงตอนกลางคืนเราออกไปข้างนอกเราไม่มีไฟนะคะ อันนี้เท่าไหร่คะ
แถมโปรเหลืออยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทจากหมื่นสอง
หมื่นสอง
หมื่นเอาบอกหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเหลือ
หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้า
หมื่น
หมื่นเก้าร้อย
เก้าร้อยบาทพี่เซลน่ารักมากผู้ชายลูกค้าคะแวะมาได้นะคะ หล่อๆกันอ่ะแล้วเขาก็จะมีเป็นสว่านไซส์ต่างๆนะสว่านโรตารี่สว่านกระแทกเครื่องเลื่อยนะคะนี่เขามีเซตให้ อันนี้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับอันนี้สว่านโรตารี่เนาะ ใช่ไหม
เป็นสว่านกระแทกครับ
สว่านกระแทกเนาะ
โรตารี่หมดแล้วขายหมดเลย
หมดแล้วอุ๊ยขายหมด หมดไวมากขายดีนะคะ มีประกันไหมของเรามีประกันไหม
มีครับประกันหนึ่งปี
ประกันหนึ่งปีสำหรับมากิต้านะคะ ราคาย่อมเยาวนะมากิต้าราคาย่อมเยาวมาก
หมดแล้วเหรอพี่
ลูกค้ามากันได้นะ นั่งรถออกมาเลยตอนนี้เร็วๆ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 เรายังไม่ปิดนะคะ เราปิดกันหกโมงเลยนะแล้วอันนี้เป็นแบรนด์ชั้นนำค่ะพูม่า สำหรับแบรนด์พูม่าเนี่ยเนี่ยเขาจะมีสว่านนะคะ ที่ใช้เจาะไม้เจาะปูนเนี่ยเขาโชว์ให้ดูด้านหน้าเลยเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน ส่วนท่านใดเนี่ยเคยชินกับว่าพูม่าเนี่ยเขาจะมีเครื่องปั๊มลมนี่ของเขายิ่งใหญ่มาก เริ่มต้นนะคะ สองพันหกร้อย ห้าพันเก้าร้อย เนาะก็จะมีหลายลิตรเนาะก็มี สามสิบห้า ลิตรด้วย ยี่สิบห้า ลิตรด้วยนะคะ แล้วโอ้โหเครื่องใหญ่มากเลยอันนี้ นะไม่ว่าจะเป็นงานอุตสาหกรรมต่างๆ สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะอันนี้ สองหมื่นสี่พัน นะคะ ก็ในงานอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการปั๊มลมเติมลมนะคะ หรือว่าจะเป็นการพ่นสีต่างๆอ่ะสำหรับพูม่าเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของเครื่องปั๊มลมอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขามีพัฒนาเป็นพวกอุปกรณ์ power tool มาเพิ่มเติมด้วยอยู่ด้านในเลยนะคะ ก็จะมีเหมือนทุกแบรนด์นะสำหรับพูม่าอ่ะแล้วเขาก็มีรับประกันให้ด้วยนะคะ มี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เนาะอะไรต่างๆนะอ่ะจัดไปแล้วก็สำหรับชุมพลโลหะกิจของเรานะคะ มีบริการค่ะในการเช่าพื้นที่นะคะ เก็บของค่ะ ใครของเยอะทำงานก่อสร้างต่างๆคือเก็บของเยอะมาก เราสามารถมาสอบถามราคาได้ว่าสมมติว่าจะเอากี่ล็อกนะคะ พื้นที่เท่าไหร่กี่ตารางเมตรเนี่ยเราก็จะมีราคาบอกให้ด้วยนะคะสำหรับการเช่าพื้นที่ค่ะเป็นอีกหนึ่งบริการของชุมพลโลหะกิจนะคะ แล้วก็ใครที่บอกว่าอยากจะไลฟ์สดในโกดังเหมือนพิมรี่พายนี่เช่าโกดังมาได้เลย เก็บของด้วยไลฟ์สดด้วยขายของได้ด้วยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะสำหรับชุมพลโลหะกิจที่มีบริการโกดังนั่นเองค่ะอ่ะจัดไปจัดไปนะคะ แล้วอย่าลืม PUMPKIN นะคะไว้อ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะวันนี้ราคาพิเศษแล้วของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆ งานของเราอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เท่านั้นอยากให้ลูกค้ามานะเดี๋ยวเรากลับไปหน้าร้านนิดหนึ่ง โอเค ใครนะคะที่มาแล้วเนี่ยเราจะมีบริการด้านในเป็นห้องแอร์ให้ลูกค้านะมีห้องน้ำนะคะรับรองเลยว่าบางคนอยากจะเออมาดูโปรโมชั่นด้านหน้า หรือจะแบบว่าเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะได้ไม่ร้อนด้วยนะคะ แล้วก็มาลอยกระทงกันได้นะตรงนี้นะคะ กระทงไม่หลงทางแล้วนะจ๊ะวันนี้แล้วเรามีแจกกระทงกลับบ้านให้ด้วย ยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีพี่ เอ็ม ซี อีกคนนึงมาด้วยนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่แน่นอนฝากแชร์ไลฟ์นี้ด้วย ใครแชร์ขอให้รวยๆถูกหวยทุกงวดเลย อย่าลืมมารับตลับเมตรแล้วก็กระทงได้ วันนี้เท่านั้นนะพรุ่งนี้ก็มีแจกตลับเมตรเนาะแต่ว่ากระทงไม่มีแล้วนะโอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกับพี่ เอ็ม ซี คนหนึ่งนะคะนี่ออนลาไปก่อนขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทงนะคะ happy happy ค่ะ
ด้านบนหน่อย ด้านบนหน่อย
ด้านบนด้านบน
ด้านบนเลยในห้องแอร์
อ๋อไปห้องแอร์ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ตรงนี้ร้อน
อ๋อเดี๋ยวหนูไปอ๋อหมายถึงหนู หมายถึงหนูโอเคค่ะ